อะไรท้องเสีย
ท้องเสียพี่
เป็นไงคนจะปิ้งให้ก็ไม่ยอม ปิ้งเองก็ไม่สุก
ก็ผมอยากปิ้งให้พี่โอมกินอ่ะ
ดีนะกูไม่ท้องเสียไปด้วยอ่ะ มึงเหอะระวังหูดับ
ผมขอโทษครับ แต่ถ้าพี่โอมป่วยอ่ะ บอกผมเลยนะ ผมซื้อยาไปให้
อย่างมึงเนี่ยนะจะดูแลกู เอาเป็นว่าจนกว่ามึงจะโตอ่ะ ก็อยู่ให้กูดูแลไปก่อนแล้วกัน
ฮะ แสดงว่าพี่โอมยอมเป็นแฟนผมดิ
เอ้ยมิก